สวัสดีค่ะนักเรียน มาพบกับคุณครูณัฐชานันท์ มธุรสาทิส ในวิชานาฏศิลป์ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะเรียนเรื่องใดนั้น ไปติดตามรับชมกันได้เลยค่ะเรื่องที่เราจะเรียนในวันนี้นะคะ การเคลื่อนไหวร่างกายเลียนแบบสิ่งของ มีจุดประสงค์การเรียนรู้ดังนี้ หนึ่ง อธิบายถึงลักษณะการแสดงท่าทางเลียนแบบการเคลื่อนที่ของสิ่งของได้ถูกต้อง สอง แสดงความรู้สึกชื่นชอบ การแสดงท่าทางเลียนแบบการเคลื่อนที่ของสิ่งของ และ สาม สังเกตลักษณะการเคลื่อนที่ของสิ่งของ และแสดงท่าทางเลียนแบบได้จากภาพ นักเรียนคิดว่าเป็นการเลียนแบบการเคลื่อนที่ของสิ่งใดเฮลิคอปเตอร์กำลังบินขึ้นบนท้องฟ้านั่นเองการเลียนแบบการเคลื่อนที่ของสิ่งของ คือการสังเกตลักษณะการเคลื่อนที่ของสิ่งของ และแสดงท่าทางตามที่สังเกตเห็น เช่น การเลียนแบบเครื่องบินร่อนให้นักเรียนกางแขนทั้งสองข้าง ออกด้านข้าง แขนตึง ย่อตัวลงเล็กน้อย แล้ววิ่งไปมา พร้อมกับเอียงตัวไปด้านซ้ายและขวาเวลาวิ่งด้วยการเลียนแบบเฮลิคอปเตอร์กำลังบินขึ้นท้องฟ้า ให้นักเรียนนั่งยองๆ เอามือเท้าเอว ส่วนมือ อีกมือนั้นกำและชูขึ้นเหนือศีรษะ แขนตึง จากนั้นค่อยๆลุกขึ้น พร้อมกับหมุนมือที่ชูขึ้นเป็นวงกลม การเลียนแบบรถยนต์ ให้นักเรียน คนที่อยู่ข้างหน้ากำมือทั้งสองข้าง แล้วส่งแขนไปด้านหน้า ระดับอก งอแขนเล็กน้อยย่อตัวลง อีกคนที่อยู่ข้างหลัง จับไหล่คนที่อยู่ข้างหน้า ย่อตัวลงด้วยเช่นกัน จากนั้นให้ทั้งสองคนวิ่งไปข้างหน้าพร้อมกับโน้มตัวลงเล็กน้อย การเลียนแบบรถไฟวิ่งเข้าอุโมงค์ ให้นักเรียนยืนเรียงแถวฝั่งละสามคน แล้วชูแขนขึ้นเหนือศีรษะ ประกบเข้าหากัน เป็นอุโมงค์ ส่วนคนที่อยู่ข้างหน้าชูแขนทั้งสองข้างขึ้นเหนือศีรษะ แขนตึง คนที่อยู่ข้างหลังจับไหล่คนที่อยู่ข้างหน้าต่อกันเรื่อยๆ จนถึงคนสุดท้าย แล้ววิ่งเข้าอุโมงค์ไป นักเรียนคะ สังเกตภาพต่อไปนี้ว่าเป็นการแสดงท่าทางเลียนแบบการเคลื่อนที่ของสิ่งใดบ้าง ภาพที่หนึ่ง เป็นการเคลื่อนที่ของสิ่งใดคะ เป็นการเคลื่อนที่ของเฮลิคอปเตอร์ที่กำลังบินขึ้นท้องฟ้า ภาพที่สอง เป็นการเคลื่อนที่ของสิ่งใดคะนักเรียน เป็นการเคลื่อนที่ของรถยนต์ การแสดงท่าทางเลียนแบบการเคลื่อนที่ของสิ่งของ เป็นการสังเกตลักษณะการเคลื่อนที่ของสิ่งของ และแสดงท่าทางตามที่สังเกตเห็น เช่น การเคลื่อนที่ของยานพาหนะเป็นต้น เป็นอย่างไรบ้างคะนักเรียน สนุกไหมคะกับการเรียนวันนี้ สำหรับวันนี้ขอจบเพียงเท่านี้ แล้วพบกันใหม่กับคุณครูณัฐชานันท์ในวิชานาฏศิลป์ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง สวัสดีค่ะ